สวัสดีค่ะ มาต่อกันเลยนะคะกับบทที่สอง เรื่องการลงเอกสารในเว็บไซต์นะคะ ซึ่งเอกสารในเว็บไซต์มีอะไรบ้าง ก็คือพวกนะคะด้านซ้ายนี้ก็คือพวกแผนต่างๆนะคะ เทศบัญญัติรายงานจัดซื้อจัดจ้างนะคะข่าวประชาสัมพันธ์นะคะข่าวประชาสัมพันธ์กับจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยพิเศษหน่อยนะคะ คือเวลาลงเนี่ยจะอยู่ตรงกลางด้วยก็คือตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ตรงนี้แต่ถ้าเป็นพวกแผนหรือว่าเทศบัญญัติเนี่ย เวลาลงแล้วจะไม่อยู่ตรงกลาง เพราะว่านานๆทีปีหนจะลงใช่ไหมคะ ไม่เหมือนประชาสัมพันธ์กับจัดซื้อจัดจ้างที่ลงบ่อยๆนะคะ ก็เลยจัดให้มาอยู่ตรงกลาง จะได้ผู้เยี่ยมชมจะได้มาเห็นบ่อยๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ไปดูบทที่หนึ่งนะคะ เอ๊ะ งง มายังไงนะคะ ให้เรามาที่หน้านี้เลยนะคะ หน้าหลักเลย จากนั้นให้เข้าสู่ระบบเลยนะคะ เข้าสู่ระบบตรงไหน เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ อยู่ตรงไหน ระบบสมาชิกนะคะ ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านนะ ชื่อผู้ใช้อยู่ตรงไหนนะคะ จะอยู่ถัดจากหน้าปกหนึ่งหน้านะ ก็คือมีหน้าพลาสติกนะคะ หน้าปกนะคะ แล้วก็หน้ากระดาษขาวๆนะคะ ตัวที่เป็นรหัสผ่านนะคะ username password จะเป็นตัวหนังสือสีฟ้าๆนะคะ ชื่อผู้ใช้จะมีสองชื่อก็คือ หนึ่ง Office นะคะ สอง Minister นะคะ Office ก็คือ O F F I C E อ่า Minister ก็พิมพ์ว่า M I N I S T E R นะคะ รหัสผ่านก็แต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ของดิฉันนะคะ ขออนุญาตใช้ของบริษัทละกันนะคะ รหัสผ่านพิมพ์ไปเลยค่ะดูรหัสผ่านพิมพ์ผิดไหมนะคะ เปลี่ยนภาษาหรือยัง ใครที่ใช้โน้ตบุ๊กตัวเลขต้องเปลี่ยนภาษานะคะ อ่ะ เข้าระบบเลยหรือว่า Enter ก็ได้ดูว่าเราเข้าหรือยังนะคะ ให้เราลงไปเมื่อกี้นะว่า ยังเป็นช่องว่างๆสีขาวๆอยู่ไหม หรือว่าสวัสดี นี่ ไม่เป็นช่องว่างสีขาวๆเหมือนเมื่อกี้แล้วนะคะ จะขึ้นว่าสวัสดี Office สวัสดี Minister หรือว่าสวัสดี Manager นะคะ จากนั้นทำยังไงต่อ ข้อมูลการดำเนินงานเราจะลงในส่วนไหน เอาง่ายๆเลยได้ทุกเมนูด้วยให้เราไปที่เพิ่มเนื้อหา เพิ่มเนื้อหาจะอยู่ที่ส่วนของสมาชิก ส่วนของสมาชิกจะอยู่ใต้ระบบสมาชิกที่เราเข้าระบบเมื่อกี้นะคะ เพิ่มเนื้อหาจะอยู่เมนูนะที่สองในส่วนของสมาชิกนะ ถ้าใครเห็นก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ คลิกเข้าไปแล้วนะคะ บรรทัดบนนะ ชื่อเรื่อง พิมพ์ชื่อเรื่องเลยนะคะ ชื่อเรื่องนี้นะ ถ้าเป็นข่าวประชาสัมพันธ์หรือจะซื้อจัดจ้างก็จะขึ้นโชว์ที่หน้าหลักด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกแผนพวกเทศบัญญัติต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ที่เมนูด้านซ้ายเท่านั้นนะคะ ชื่อเรื่องพิมพ์ไปเลยค่ะ จากตัวอย่างนะคะ ขออนุญาตพิมพ์จัดซื้อจัดจ้างละกัน ถ้าใครจะทำข่าวประชาสัมพันธ์ก็พิมพ์ไปได้เลยนะคะ ว่าข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องไหนนะคะ จะมีงานอะไรเร็วๆนี้นะคะ หรือว่าจะมีการให้มารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุวันที่เท่าไหร่พิมพ์ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะแนะนำที่ท่องเที่ยวนะคะ เราก็พิมพ์ไปได้เลยนะคะ จะซื้อจัดจ้างอะไรนะ อะไรก็ว่าไป เนื่องจากว่าเรามีเอกสารอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องมาพิมพ์ในเว็บไซต์อีก ดังนั้นเราแนบไฟล์นะคะ แต่ก่อนจะแนบไฟล์เราก็ต้องเกริ่นนำหน่อยนึง นะคะว่าเนี่ย ข้างล่างเนี่ยก็คือไฟล์แนบนะ คุณสามารถดาวน์โหลดเอกสารแนบได้นะคะ font size สี ฟอนต์ รูปแบบของฟอนต์นะคะ มีแค่นี้นะคะ ตามหลักสากล เอามาลงเพิ่มไม่ได้นะคะ เพราะว่า ต้องให้ทุกเครื่องนะคะ มีฟอนต์อย่างนี้นะคะ เพราะว่าถึงเราลงฟอนต์ สวยๆ น่ารักน่ารักไป แต่เครื่องอื่นเขาไม่มีฟอนต์สวยๆ อย่างเรานะคะ เขาจะอ่านไม่ออก มันจะกลายเป็นภาษาอากุอากินะ ภาษาต่างดาวนะ หรือเป็นตัวเหลี่ยมๆนะ เคยเห็นไหมคะ ในเว็บไซต์แบบการ์ตูนการ์ตูนอย่างเงี้ย จะเป็นตัวเหลี่ยมๆ ก็คือเขาใช้ฟอนต์แปลกๆ ซึ่งในเครื่องเราไม่มีนะคะ ดังนั้นขอเป็นภาษาสากลละกันนะคะ เอาฟอนต์มาลงไม่ได้นะคะ ใช้อย่างนี้ไปก่อนละกัน ถ้าใครอยากสวยงามก็ทำใน Photoshop แล้วเอารูปมาใส่ดีกว่านะคะ อ่ะ บอกหน่อยว่าเราจะมีไฟล์แนบนะคะ เราจะแนบข้างล่าง สีแดง แนบไฟล์ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปสอนแนบแต่ เอ๊ะ ใส่รูปภาพได้หรือเปล่า รูปภาพเวลาใส่ให้เราไปที่เครื่องมือต้นไม้สีเขียวอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ Insert Edit Image รูปภาพในนี้เราสามารถเอาไปใช้ได้หมดเลยนะคะ ใส่การ์ตูนนิดหน่อย อยู่ในไม้มินิ แมว <laughs> อ่ะ ช่างมันเถอะ เอาลงมาข้างล่างนะคะ สำคัญ สิ่งสำคัญก่อนที่บันทึกนะคะ ให้เราเลือก section ก่อนเลย section นี้นะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงที่อยู่ของข้อมูลว่าจะให้อยู่ที่เมนูไหนให้เลือก section นั้นนะคะ เช่น ด้านซ้ายข้อมูลการดำเนินงานนะ อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของ เมื่อกี้บอกว่าจะลงเป็นจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ให้เราเลือก section จัดซื้อจัดจ้างนะ section ก็คือที่เป็นรูปหัวใจ category ย่อยเหรอคะ ก็ที่มันเป็นรูปดาว เว็บคนอื่นไม่มีหัวใจไม่มีดาวก็เปรียบเทียบเอานะคะ ว่าเอ้ยไม่เหมือนกันเลยคู่มือเนี่ยอะไรเนี่ยไม่มีหัวใจเลยนะ เปรียบดูนะคะอ่ะ เราก็เลือก category ย่อยเป็นอะไรก็ว่าไป หรือถ้าต้องการให้เป็นแผนพัฒนาตำบลให้เราเลือก section เป็นแผนนะ category ย่อยล่ะ อ่ะ ข้อมูลการแผนดำเนินการประจำปี เนี่ย ตรงเนี้ยนะ แต่อันนี้ประชาสัมพันธ์ได้ไหมอ่ะก็ได้ category ย่อยไม่มี มีอันเดียวไหมคะ ประชาสัมพันธ์มีแค่ category เดียว นี่เราเลือกเป็นข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างประกาศนะคะ เผยแพร่แล้วกับไม่เผยแพร่ต่างกันยังไง เผยแพร่แล้วอันนี้ตั้งไว้คือใช่ คือถ้าเราบันทึกปุ๊บคนอื่นจะเห็นทันทีนะ ก็คือผู้เยี่ยมชมจะเห็นทันที แต่ถ้าเราคลิกคำว่าไม่ปุ๊บ เราจะเห็นคนเดียว webmaster จะเห็นคนเดียวนะ คนที่ลงข้อมูลจะเห็นคนเดียว เพราะเราเข้าสู่ระบบนะคะ เพราะนั้นเราก็ปริ้นคนเดียวเพื่อที่จะรันวันที่แล้ววันหลังค่อยเผยแพร่แล้วใช่ก็ได้นะคะ แต่อันนี้ก็ใช่ไปก่อน เพราะว่าต้องการจะเห็นก่อนในตอนนี้นะคะ แสดงในหน้าแรกนะคะ คลิกหรือไม่คลิกก็ไม่มีผล เพราะว่าเฉพาะจัดซื้อจัดจ้างกับข่าวประชาสัมพันธ์นะที่จะแสดงในหน้าแรก แต่ถ้าเป็นแผนต่างๆนะคะ คลิกไปก็ไม่แสดงอยู่ดีนะคะ หน้าปากกาผู้เขียนจะบอกหรือไม่บอกก็ได้ ถ้าเป็นซื้อจัดจ้างน่าจะเป็นกองคลังนะคะ หรือส่วนการคลัง ถ้าเป็น สำนักปลัดก็เป็นสำนักปลัด หรือถ้าเป็นชื่อภาษาไทยหรืออังกฤษก็ได้แล้วแต่นะคะ ตรงเริ่มเผยแพร่นี้เราไม่ต้องเลือกอะไร ถ้าเลือกเดี๋ยวมันก็จะไม่เผยแพร่ ระดับการเข้าถึง เลือก ไม่ต้องเลือกนะคะ มันเลือกให้อยู่แล้ว ถ้า Register รายการพิเศษอะไรพวกนี้ก็คือคือเฉพาะสมาชิกเท่านั้นถึงจะเห็นได้นะคะ แต่เราไม่ไม่ต้องนะคะ คนทั่วไปก็เห็นได้ Metadata นะ คืออะไรก็คือคำอธิบายเกี่ยวกับ บทความนี้ไม่ต้องนะคะ อันนี้เป็นคำค้นในเว็บไซต์นะคะ keyword ก็เหมือนกันเป็นคำค้นในเว็บไซต์นะคะ ส่วนมากเขาไม่ค้นหรอกค่ะ เขาก็จะดูว่ามันมีงานอะไรบ้างที่มาใหม่ๆนะคะ อันนั้นเสร็จแล้วตรงนี้พอเลือก section ปุ๊บ เผยแพร่แล้วใช่นะปากกาผู้เขียน พิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้ เราบันทึกไปเลยนะคะ เดี๋ยวไฟล์จะบอกว่าแนบยังไง บันทึกยังคะ บันทึกอยู่ไหน อยู่ข้างบนขวามือ ขวามือของชื่อเรื่องนะคะ จะอยู่ในส่วนของประกาศจัดซื้อจัดจ้างนะ เข้ามาหน้านี้แล้ว อ่ะ ให้เราเข้าไปในเว็บเลย จะอยู่ในไหนคะ จัดซื้อจัดจ้างจะอยู่ที่ นี่เห็นไหมคะ ทดสอบทดสอบ จะซื้ออาจารย์ระดับเพิ่มทดสอบ ต้องวงเล็บทดสอบด้วย เดี๋ยวมันเป็นเรื่องจริง อ่ะ คลิกเข้าไปเลย เข้าไปอ่านเลย นี่ก็จะเป็นหน้าที่เราทำเมื่อกี้ ดาวน์โหลดตามเอกสารแนบ อ่ะ แล้วไหนล่ะไฟล์แนบ เวลาแนบเนื่องจากเอกสารมันทำไว้แล้ว สแกนไว้แล้ว แปลงไว้แล้ว ให้เรา add attachment นะคะ ตรงตัวหนังสือสีแดงๆมีคลิปหนีบกระดาษด้วย เห็นไหมคะ add attachment จะอยู่ใต้ของเนื้อหาที่เราเกริ่นนำเอาไว้นะ ใครเห็นคลิกเลย จะขึ้นหน้าต่างสีขาวขึ้นมานะคะ ไฟล์อยู่ตรงไหน ไฟล์นะคะ แนะนำเลยให้เราก๊อปลงเครื่องก่อนนะ ถ้าใครมาจากแฟลชไดรฟ์ให้ก๊อปลงเครื่องไดรฟ์ C ไดรฟ์ D หรือหน้าเดสก์ท็อปก็ได้นะ แต่ถ้าใครพิมพ์ไว้ในเครื่องก็ดีอยู่แล้วนะคะ ให้แปลงไฟล์ไปก่อนเลยจาก Word Excel เป็น พี ดี เอฟ หรือจะโหลด Word หรือ พี ดี เอฟ ขึ้นไปก็ได้ โหลด Excel ขึ้นไปก็ได้นะ ที่เราสแกนไว้เราก็โหลดขึ้นไปเลยนะคะ การแปลงไฟล์เอกสารที่เราสแกนหรือว่า Word Excel ให้เป็น พี ดี เอฟ นั้นนะคะ จะอยู่ในคู่มืออีกอันหนึ่งนะคะ จะอยู่ในคู่มือของการแปลงไฟล์เอกสารนะคะ ลองไป เปิดดูได้นะคะอ่ะ บรรทัดแรกเรียกดูไฟล์เอกสารที่เราทำไว้แล้ว เตรียมไว้แล้วนะคะ อยู่ได้ไหนก็ว่าไปนะคะ อันนี้ไม่ได้เตรียม พี ดี เอฟ เอาไว้นะคะ นี้ละกัน เป็นรูปภาพที่เราสแกน ไม่ได้แปลงไฟล์ด้วย ถ้าเป็น พี ดี เอฟ จะดูดีกว่านี้ มีไหม ไม่มีไง ไม่ได้แปลง Display file name หมายความว่าอะไร ก็เป็นการ rename นะคะ เป็นการเปลี่ยนชื่อไฟล์ เพราะว่ามันจะโชว์เลยว่าชื่อไฟล์เนี้ยคืออะไรนะคะ ดังนั้นคนไม่รู้ เอ๊ะ ดาวน์โหลดตามเอกสารแนบเลขสอง เอ๊ะ เลขสองมันคืออะไร อันนั้นเราควรจะเปลี่ยนชื่อไฟล์ให้รู้ว่านี่เป็นเอกสารแนบที่คุณจะต้องมาคลิกนะ ชื่อไฟล์จึงเป็นภาษาไทยได้พิมพ์ได้เลยนะคะ Description นะคะ คืออะไร คือเกริ่นเบื้องต้นเกี่ยวกับไฟล์นี้ จะเกริ่นอะไรก็ได้ พิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้ แต่พิมพ์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ กลัวเขาไม่รู้ว่านี่คือไฟล์แนบ อัปโหลดนะคะ อัปโหลด เสร็จแล้วนะคะ อัปโหลด ที่รอนานเพราะว่าไฟล์ใหญ่ รูปภาพไม่ได้แปลง แต่ถ้าเป็น พี ดี เอฟ แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ มาเลย ถ้าเน็ตช้านี่ยิ่งไปกันใหญ่ นั่นมอ ที่จริงต้องเร็วกว่านี้นะ ดูสิ ช้า ค้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ค้าง นี่ สามร้อยกว่า เค ใหญ่เหมือนกันนะ เห็นไหมคะ อันนี้คือ display file name ใช่ไหมคะ เอกสารรายละเอียดที่เราพิมพ์ description มันจะอยู่ในวงเล็บที่พิมพ์ก็คือดาวน์โหลดตามเอกสารแนบ สามร้อยหกสิบห้า เค ก็คือความใหญ่ของไฟล์ เราจะคลิกเข้าไปดูไฟล์ก็ได้ปุ๊บ นี่ มันเกี่ยวอะไร ไม่เกี่ยว นะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อไฟล์ จะเปลี่ยน description จะเปลี่ยน display file name ให้เราคลิกที่ดินสอเล็กๆ ที่อยู่หลัง เค บี นะ เนี่ย แล้วก็พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ไป แล้วก็อัปเดต อันนี้ยกเลิก หรือปิดข้างบนขวามือ ถ้าเราจะลบไฟล์นี้ให้เราคลิกกากบาทนะ ถ้าเราจะแนบอีกนะ คือเรื่องนี้มันมีหลายไฟล์ แบ่งแยกย่อยเป็นหลายไฟล์ เพื่อการง่ายต่อการดาวน์โหลด อัปโหลดเลยค่ะ คุณจะใส่ไฟล์ไปกี่ไฟล์ก็ได้นะคะ แต่ว่าไฟล์ที่เราใส่ไปครั้งหลังสุดจะอยู่ขึ้นบนสุดงงคืออะไร คือเห็นไหมคะ ไฟล์ที่เราอัพขึ้นไปครั้งที่สองจะอยู่ข้างบน ดังนั้นครั้งที่สามก็จะอยู่ข้างบนอีกนะคะ ถ้าอยากให้ไฟล์ไหนอยู่ข้างบนจะต้องอัพเป็นไฟล์สุดท้าย ถ้าอยากให้ไฟล์ไหนอยู่ล่างสุดเราต้องอัพก่อน อย่างเช่นแผนนะ แผนสามปีนะ มีส่วนที่หนึ่งถึงส่วนที่หกให้เราอัพส่วนที่หกก่อน ให้เรา attachment ส่วนที่หกก่อนนะ แล้วก็ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หน้าปกเป็นอันสุดท้ายเสร็จ ก็ไม่ต้องทำตามก็ได้นะ แต่ คนที่โหลดเขาจะได้ไม่งงนะ คนที่เข้ามาดูในเว็บไซต์เราจะได้ไม่งงว่า เอ้ย ทำไมหกมันขึ้นก่อนนะคะ ทำไมเราโหลดหน้าปกขึ้นก่อน ทำไมหน้าปกมันอยู่ข้างล่างสุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองเล่นๆดูนะคะ อาจจะผิดๆถูกๆบ้าง ไม่เป็นไร ก็ลบไฟล์ข้างหลังได้ แล้วก็ attachment ใหม่แค่นั้นเองนะคะ อ่ะ ดูซิ เป็นยังไงบ้าง ดูหน้าหลัก จัดซื้อจัดจ้างเนี่ย นอกจากจะอยู่ตรงหน้าหลักแล้ว ประชาสัมพันธ์ นอกจากจะอยู่หน้าหลักแล้ว ก็ยังอยู่ในเมนูด้านซ้ายด้วยนะคะ นี่ค่ะ ประชาสัมพันธ์ จัดซื้อจัดจ้าง อยู่ไหนอีก ถ้าจะดูเรื่องทั้งหมดให้ไปที่อ่านทั้งหมดของจัดซื้อจัดจ้าง ถ้าอยากอ่านข่าวประชาสัมพันธ์ทั้งหมดให้เราไปที่อ่านทั้งหมดของประชาสัมพันธ์ หรือไปอีกตรงหนึ่งก็ได้ก็คือประชาสัมพันธ์ตรงนี้ นี่ หรือ จะซื้อจ้างตรงนี้ก็ได้นะคะ คลิกเลยเหมือนกันนะคะ ก็จะเห็นเป็นตารางเห็นไหมคะ เขียนโดยกองคลังเห็นไหมคะ เทศบาลเขาทำเองเขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อผู้เขียนนะคะ มันก็จะกลายเป็นออฟฟิศเป็นคนเขียน อ่านไปแล้วกี่คนนะคะ คนที่ทำราคาคลิกไปคลิกมานะคะ มันก็จะ นับเรตติ้งไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย ถ้าเราจะไม่เอาบทความนี้ทำยังไงล่ะนะคะ ไปที่ไหน นี่ สี ดินสอ สีน้ำเงินกับดินสอสีส้มต่างกันยังไง เขาคงหมดเวลาที่จะให้ประชาชนเห็นแล้ว ก็คือจะต้องงดเผยแพร่ ถ้ายังให้อยากเห็นอยู่ก็เผยแพร่อยู่ งดเผยแพร่ทำยังไงนะ หมดเวลาแล้ว ให้ไปที่ไหน อ่ะ คลิกเข้าไปเลยที่ดินสอ ดินสอหลังเรื่องที่หนึ่งเนี่ยนะคะ พอคลิกเข้าไปเสร็จนะคะ เลื่อนลงมาตรงใกล้ๆกับ section เห็นคำว่าเผยแพร่แล้วไหมคะ ตอนนี้มันใช่อยู่ไหมคะ ถ้าเราไม่อยากเผยแพร่ให้เราคลิกไม่ เห็นไหมคะ แล้วจากนั้นทำยังไงคะ บันทึกแค่นี้เอง คลิกไม่ แล้วก็บันทึก ช้ามาก เน็ตจะหลุดหรือเปล่าไม่รู้ ที่จริงไม่นานขนาดนี้นะคะพี่น้อง นี่เห็นไหมคะ ปากกาก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็คืองดเผยแพร่นะคะ อ่ะ ไม่เชื่อก็ลองออกจากระบบดูก็จะไม่เห็นบทความนี้แล้วนะคะ ลองไปที่หน้าหลักซิ หน้าหลักก็ไม่มีเหมือนกันนะ ยังไม่ไปไง คือเริ่มเย็นแล้วนะ เกือบสี่โมงแล้ว เน็ตก็จะช้านะคะ เด็กจะเลิกเรียนแล้วมาแย่งเราเล่นเน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ ไม่มีแล้ว เพราะเรางดเผยแพร่นะคะ ดังนั้นถ้าแผนทำยังไงคะ เหมือนกันไหม ทำเหมือนกัน เทศบัญญัติทำเหมือนกันไหม ทำเหมือนกันนะ โดยให้เราไปไหน ไปไหนคะ ไปเพิ่มเนื้อหาตรงส่วนของสมาชิก จากนั้นให้เราพิมพ์อะไรคะ ช้า วันหลังจะทำคู่มือตอนเช้า เน็ตคงเร็วกว่านี้ ให้เราพิมพ์อะไรคะ ชื่อเรื่องสสสสสส เกริ่นนำดาวน์โหลดตามเอกสารแนบนี้นะจ๊ะนะจ๊ะจัดกลางจัดอะไรก็ว่าไป และสิ่งสำคัญคืออะไรคะ เลือก section Category ย่อย ถ้างงให้ดูตามเมนูด้านซ้าย นามปากกาจะบอกหรือไม่บอกก็ได้ เผยแพร่แล้วใช่ วันหลังไม่เอาค่อยไม่นะคะ แล้วก็บันทึก อันนี้คลิกยกเลิกไป นะ แผนพัฒนาดูซิ เวลาจะแนบไฟล์สมมติเราบันทึกใช่ไหมคะ เราก็มาที่แผนพัฒนาเมนูด้านซ้ายนี้นะคะ แล้วเราก็ไปที่ไหนคะ คลิกที่ชื่อเรื่อง อย่าคลิกดินสอนะ คลิกดินสอจะไปเหมือนเมื่อกี้ เข้าไปใส่ตัวหนังสือ อ่ะ คลิกที่ชื่อเรื่อง แล้วให้ไปที่ไหนคะ เห็นไหมเขาแนบส่วนที่หกก่อน ห้า สรุป สี่ หนึ่งถึงสาม เรื่องนะ จะมีทั้ง Word ทั้ง พี ดี เอฟ ดังนั้นเนี่ยไฟล์เขาก็แยกกันจะได้ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็ค่อย add attachment ไปนะคะ พอจะเข้าใจไหมคะ อันนี้เป็นเรื่องที่สองอ่ะ อันนี้ก็พิมพ์ผิด นี่นี่ประกาศเทศบาล อ่ะ เข้าไปแก้ให้หน่อยนะคะ ไปที่ดินสอ จะแก้ตรงเนี้ย ลืมไปเน็ตช้า บันทึก นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยู่กองคลังนะคะ หรือว่าอยู่เป็นทำแผนโดยเฉพาะนะคะ ก็ทำเฉพาะแค่นี้พอนะ add attachment แล้วก็ออกจากระบบไปเลย ออกยังไงคะ ตรงที่เราเข้าระบบมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ออกจากระบบเลย เราก็จะกลายเป็นผู้เยี่ยมชมเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นบทที่สองก็คือเรื่องของการแนบไฟล์เอกสารนั่นเองนะ จะอยู่หน้ายี่สิบหกเป็นต้นไปในคู่มือนะ หรือว่าหน้าไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ดูตามบทไปนะคะ ในคู่มืออาจจะไม่อยู่ในบทที่สองก็ได้นะคะ แต่นี้เป็นเรื่องของการแนบไฟล์เอกสาร เอกสารที่เราแนบนั้นจะเป็นชื่อภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เราค่อย display file name ทีหลังก็ได้นะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ยังไงก็คลิกย้อนกลับไปดูนะคะ ดูซ้ำไปซ้ำมานะคะ เดี๋ยวก็คล่องเองนะคะ คู่มือนี้พกไปได้ทุกที่นะคะ เซฟเก็บไว้ในเครื่องก็ได้นะคะ ตอนนี้ขอพักก่อนนะคะ แล้วค่อยไปต่อกับบทที่สามของเรื่องอะไรคะ เรื่องการทำกิจกรรมนั่นเองนะคะสำหรับบทนี้นะคะ ขอลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ